เจ็บหน้าอกหายใจเหนื่อยคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะอย่างรุนแรงหลังฉีดวัคซีนมา1วัน บางอาการท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่า หนึ่งท่านไปฉีดวัคซีนแล้วหลังจากฉีดวัคซีนท่านเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่ให้ท่านนึกไว้ก่อนว่าอาจจะเป็นความเกี่ยวข้องกับวัคซีนจนกว่าจะพิสูจน์ว่าไม่ใช่ท่านจะได้ไปหาหมอก่อนว่าใช่ไหมหมอก็จะซักประวัติตรวจร่างกายเราก็จะพิจารณาว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับวัคซีนหรือไม่ ถ้าท่านเจ็บป่วยจากการฉีดวัคซีนจริงๆค่ารักษาต่างๆแล้วก็บริการโดยไม่คิดมูลค่าอยู่แล้วทั้งโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนอันนี้เราจ่ายให้อยู่แล้ว
ค่ารักษาเนี่ยทางโรงพยาบาลต้องไปเบิกกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในส่วนของคนไข้ในเขาไม่ควรจะเก็บเงินคนไข้
บางกรณีการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นมันอาจจะทำให้ท่านต้องล้มหมอนนอนเสื่อขาดงานอย่างเงี้ยท่านอาจจะเสียหายด้วยท่านก็ยื่นเรื่องมาตรงนี้ได้ถ้าท่านไม่แน่ใจให้ยื่นก่อนเพราะคนพิจารณาคืออนุกรรมการที่เราตั้งกระบวนการง่ายๆที่เราพยายามจะออกแบบก็คือว่าเมื่อประชาชนที่ไปฉีดวัคซีนได้รับความเสียหายท่านก็ไปยื่นเรื่องที่ใกล้ท่านที่สุดถ้าท่านจะยื่นเรื่องชดเชยความเสียหายท่านยื่นได้3ที่คือโรงพยาบาลที่ฉีดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสำนักงานเขตของสปสช.ท่านยื่นเรื่องมาก่อนจะดีที่สุดถึงแม้จะยื่นช้าอย่างไรเรายังมีเวลาให้ท่านเราก็แนะนำให้ท่านดูแลสุขภาพรักษาตัวให้เรียบร้อยแล้วค่อยยื่นก็ยังไม่เสียหายให้เวลาท่านถึง2ปี
ทันทีที่เกิดผลกระทบจากการรับวัคซีนของรัฐก็คือยื่นเรื่องได้เลย
เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นโดยไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดและอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยที่เกิดจากการฉีดวัคซีนนั่นหมายความว่าเกิดขึ้นได้ในทางการแพทย์และก็เป็นการชดเชยเบื้องต้นไปเลยหลักการนี้ต้องเรียนว่าในประเทศทั่วโลกเนี่ยมีไม่กี่ประเทศที่ใช้นะครับก็ประมาณ25ประเทศจาก194ประเทศจริงๆในระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเรามีกลไกอันหนึ่งที่เรียกว่าการช่วยเหลือเบื้องต้น
อนุกรรมการจะพิจารณาในลักษณะที่ดูผลกระทบของการได้รับวัคซีนเท่านั้น อนุกรรมการเนี่ยจะไม่ไปรอว่ากรณีเสียชีวิตต้องผ่าศพพิสูจน์เรียบร้อยซะก่อนถึงจะมายื่นคำร้องจะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
หมายความว่าถ้าเราจ่ายความเสียหายแล้วในหลักกฎหมายในบางฉบับท่านจะบอกว่าเมื่อรัฐจ่ายความเสียหายมันต้องไปดูว่าใครเป็นผู้ผิดแต่ของเราทางการแพทย์บางครั้งการให้บริการเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดความเสียหายใดๆทั้งสิ้นแต่ความเสียหายดังกล่าวเนี่ยเป็นภาวะที่เราคาดไม่ถึงแล้วก็ไม่สามารถจะบอกได้ยกตัวอย่างเช่นแม้เราจะถามคนฉีดวัคซีนว่าท่านเคยแพ้ยาอะไรเวลามาฉีดถ้าเราบอกคนนี้ไม่เคยแพ้อะไรเลยเนี่ยก็อาจจะแพ้วัคซีนได้นะครับดังนั้นมันจึงไม่เหมือนเหตุการณ์อื่น เราพยายามแบ่งระดับความเสียหายเป็น 3 ระดับ ระดับแรกเช่นมีความเจ็บป่วยต่อเนื่อง นั่นหมายว่าท่านต้องเจ็บป่วยจนกระทั่งไม่สามารถทำงานได้เจ็บป่วยเป็นระยะเวลาหนึ่ง เป็นระดับขั้นต่ำที่สุดที่เราจะชดเชยเนี่ย อย่างเงี้ยเราชดเชยไม่เกิน 100,000 แต่ถ้าเป็นระดับที่สูงขึ้นมาอย่างเช่นเป็นระดับพิการสูญเสียไว้แล้วเลย อันนี้ก็รุนแรงขึ้นเราจ่ายไม่เกิน 240,000 บาท หรือเสียชีวิตเนี่ยเราจ่ายไม่เกิน 400,000 บาท รัฐบาลได้เตรียมงบประมาณเพื่อจะดูแลเบื้องต้นจากความเสียหายดังกล่าว
เป็นแบบคำร้องขอเงินเยียวยาครับ หลักฐานก็จะมีบัตรประชาชนผู้ตายแล้วก็บัตรประชาชนผู้ติดต่อใบเกี่ยวกับการตายของคุณพ่อครับแล้วก็เบอร์บุ๊กและที่สำคัญเลยก็คือไทม์ไลน์ตั้งแต่ฉีดยาจนเสียชีวิตก็เล่าอย่างละเอียดครับไปยื่นตั้งแต่วันที่1ครับแล้วก็วันที่4ตอนประมาณ 9:32 ก็มีเงินโอนเข้ามาเลยครับ 400,000 บาทครบถ้วน
อนุกรรมการแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีกติกาคร่าวๆเขาอยู่
หลักๆโดยทั่วไปก็มีประมาณ5คนฮะก็มีผู้อำนวยการเขตเป็นประธานมีผู้เชี่ยวชาญเป็นแพทย์มีผู้ทรงคุณวุฒิก็มีภาคประชาชนเข้ามาร่วมด้วยเพราะมิติของหลายมิติ
มีการถ่วงดุลในเรื่องของสายผู้เชี่ยวชาญแล้วก็สายตัวแทนผู้รับบริการก็จะเรียกว่าช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีที่เขาได้รับผลกระทบจากการรับวัคซีนครั้งนี้ของรัฐเราก็จะใส่มิติทางด้านสังคมของเราได้เลยก็คือว่าผู้ร้องเนี่ยหยุดงานไปกี่วัน
เราเชื่อว่าการชดเชยที่รวดเร็วอย่างน้อยมันแสดงเจตจำนงว่ารัฐบาลเนี่ยได้ดูแลครบทุกขั้นตอนเพื่อให้เกิดความมั่นใจครับว่าถ้าเกิดความเสียหายใดๆขึ้นเนี่ยรัฐบาลลงมาดูแล
เราก็ทำเรื่องเลยทำเรื่องอนุมัติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำเรื่องถึงสปสช.ส่วนกลางทำเรื่องเบิกงบประมาณพร้อมกับทำหนังสือแจ้งเจ้าตัวว่าเราอนุมัติเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าไม่พึงพอใจในผลการวินิจฉัยในการพิจารณาก็ทำเรื่องอุทธรณ์มายังสปสช.เขตได้
ความเสียหายที่ชดเชยเป็นเงินเนี่ยคงไม่สามารถแก้ปัญหาได้แต่ว่าเราจะได้เป็นข้อมูลว่าท่านมีอาการไม่พึงประสงค์อะไรเราจะได้มาเตรียมการหรือว่าให้คำแนะนำต่อท่านอื่นๆที่จะมาฉีดวัคซีนนี้ก็เป็นประโยชน์ทางการแพทย์และตัวท่านเองสำหรับผู้ที่จะมาฉีดวัคซีนต่อๆไปด้วยครับ